เฮ้ย ทำไมงานปาร์ตี้มันช่างน่าเบื่อเสียจริงเลยนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
นี่คนรับใช้ นางรำผู้นั้นน่ะ
อืม
ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ นางรำผู้นั้นชื่อนางมัทนาครับท่าน
ทำไมนางรำผู้นั้นช่างสง่างดงามเหลือเกินนะ
นั่นน่ะสิท่าน
เฮ้ยคิดถึงนางจังเลย
ยังไม่หยุดคิดถึงนางอยู่อีกเหรอครับท่าน
อืมก็ใช่ไงล่ะ นางรำผู้นั้นน่ะทำให้จิตใจของข้านั้น เกิดความหวั่นไหวเหลือเกิน ข้าอยากได้ตัวนางมา เป็นคู่รักของข้ามากเหลือเกิน แต่ข้าไม่รู้ว่าจะทำยังไงดิ
อ๋อ กระผมมีไอเดียแล้วครับท่าน ผมมีวิทยาธรที่มีนามว่ามายาวิน เขาสามารถช่วยท่านได้
อย่างนั้นเหรอไหนข้าขอเบอร์ของวิทยาธร ตนนั้นมาหน่อยสิ
ได้ครับท่าน
ฮัลโหล นี่ใช่วิทยาธรที่ชื่อว่ามายาวินไหม เจ้าช่วยมาหาข้าได้ไหมอะ ข้ามีเรื่องที่อยากจะให้ช่วยเด้อ โอเค thank you มากๆเลย
กราบสวัสดีขอรับท่านสุเทพ ท่านมีเรื่องอะไรที่ต้องให้กระผมช่วยไหมครับ
อ้อใช่ ข้ามีเรื่องที่อยากให้เจ้าช่วยมากๆเลย พอดีว่าข้า หลงรักแม่นางชื่อนางมัทนาน่ะ นางเป็นคนที่สวยมากเลยแหละ ข้าอยากให้เจ้าเนี่ย ช่วยไปสะกดจิตนางมัทนาเนี่ยให้มาหาข้าให้หน่อยได้ไหมล่ะ
ได้ครับท่าน เดี๋ยวกระผมจะทำให้เร็วที่สุดครับ
อ่าฮ่าขอบคุณมากเลยนะมายาเวน
ไม่เป็นไรครับท่าน เรื่องแค่นี้หายห่วงแน่นอน วิงการเดียมเลวิโอซ่า นางมัทนาเอ๋ย จงตามข้ามาเถิด
โอ้นางมัทนา น้องมาหาพี่ถึงที่นี่เลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่คะพี่ น้องได้มาหาพี่ถึงนี้แล้ว
น้องรู้ไหมว่า พี่หลงรักน้องมามากแค่ไหนนะ พี่กินไม่ได้ นอนก็ไม่หลับมาหลายวันแล้วนะน้อง พี่ต้องการให้น้องอะรับรักพี่ น้องจะยอมรับ พี่ให้เป็นคู่รักของน้องได้หรือไม่
ได้ค่ะ น้องจะยอมรับพี่ให้เป็นคู่รักของน้องได้
เดี๋ยวนะ ทำไมนางวัฒนาตอบแบบไร้ซึ่งอารมณ์ขนาดนี้ หน้าตา ดูเหมือนเมอลอยอะไรขนาดนี้
อ๋อ มันเป็นส่วนหนึ่งของการสะกดจิตครับท่าน
งั้นก็เริ่มสักที
แต่นางมัทนาอาจจะตอบไม่ตรงใจตามที่ท่านต้องการได้นะครับ
เออข้าไม่สนหรอก
ก็ได้ก็ได้ เซ้าซี้จัง
ฮะ เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะนางมัทนา พี่นะชื่อสุเทพนะ พี่แอบหลงรักน้องมานานแล้ว พี่อยากบอกว่าพี่รักน้องมากเลยนะ น้องช่วยมายอมรับพี่ ให้เป็นคู่รักของน้องได้หรือไม่
แต่ น้องยังไม่รู้เรื่องพี่มากพอเลย น้องไม่อยากจะเป็นคู่รักของพี่ น้องยังไม่รู้เรื่องพี่มากพอเลย น้องไม่อยากจะเป็นคู่รักของพี่
นางวัฒนาเฮ้ย ทำไม ทำไมน้องทำกับพี่อย่างนี้ทำไม พี่ต้องการเหตุผล
น้องขอโทษนะ แต่น้องว่าพี่มันดีเกินไปอ่ะ พี่มีเทพธิดามารับใช้มากมาย ทำไมพี่ถึงเลือกน้อง
เพราะว่าพี่รักน้องมากเลยล่ะ
แต่น้องไม่รักพี่
นี่นางมัทนา เจ้าทำให้ข้าโกรธมากเลยนะ งั้นข้าจะสาปเจ้าให้เป็นดอกไม้ในโลกมนุษย์ซะ
งั้นถ้าสาปฉันเป็นดอกไม้ ดิฉันจะขอเป็นดอกกุหลาบเพื่อจะได้มีกลิ่นหอม สง่างาม และน่าหลงไหล
ได้ แต่ข้ามีเงื่อนไขอย่างหนึ่ง เจ้าจะกลายร่างเป็นร่างมนุษย์ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในยามราตรีเท่านั้น และถ้าเจ้าได้พบกับรักแท้แล้วก็ ข้าก็จะให้เจ้ากลับไปเป็นมนุษย์ได้ แต่ถ้าเจ้าไม่พบรักแท้ เจ้าก็ต้องมาขอร้องอ้อนวอนข้าซะ
วิเคราะห์ตัวละครจากเรื่องมัทนะพาธา นางมัทนา มัทนา เป็นหญิงซื่อสัตย์ มีนิสัยที่ตรงไปตรงมา คิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้น ไม่รักก็บอกตรงๆ ไม่พูดปดหลอกลวง และเป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม สุเทพ สุเทพเป็นเทพบุตรที่หมกมุ่นในตัณหาราคะ เจ้าอารมณ์ เอาแต่ใจตนเอง และมีความเห็นแก่ตัว ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น มายาวิน มายาวินเป็นวิทยาธร ผู้ที่มีวิชาอาคมใช้เวทมนต์เรียกนางมัทนามาพบสุเทพทั้งๆที่ยังหลับไหล อันเป็นบ่อเกิดแก่โทสะของสุเทพต่อนางมัทนา